Instead of picking from the ground. Yeah.
ประกาศจากทางด้านของกองอำนวยการ วันนี้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมสวนในวันนี้นะคะ ตอนนี้ จะมอบดอก
มา มาหนูมาเลยมา เอามาหลายสีมาครับ เอาสีมาหลายสีมาเลยมาครับเชิญครับ สามอัน เดี๋ยวมีหลายสีวันนี้มี30,000 ดอกนะครับ อ๋อสีด้วยเหรอ ไปมาเลย มา ครับเอามาหนูมา ครับ มาเชิญนะครับหนูมา โอ้เยอะแยะ
เอาสีนะคะ
เราเปลี่ยนนะครับเราเปลี่ยนคือไอ้ครบรอบที่เปลี่ยนนะครับเราดอกที่ยังสวยอยู่เราก็แจกให้ประชาชนคนที่มา เที่ยวงาน ในรอบไอ้4 ทุ่มวันนี้นะครับครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเลยครับทั้งหมด
ประมาณกี่ดอก
วันนี้ 35,000 ดอกคืนนี้จะเปลี่ยนอีก35,000 ดอกนะครับครับ
ขอบคุณครับ